สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการแก้ไขปัญหา เน็ตเข้าไม่ได้เข้าใช้งานไม่ได้นะครับผม เนื่องจากปัญหาเป็นอย่างนี้ครับ สำหรับท่านใดนะครับ เวลาเข้าอินเทอร์เน็ตแล้ว เบราว์เซอร์เด้ง ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เรามีวิธีการแก้ปัญหาง่ายๆด้วยนะครับ นั่นก็คือขั้นแรกเราปิด ไปก่อน เราปิดอินเทอร์เน็ตไปก่อนครับ ให้เราสังเกตนะครับว่า นาฬิกาของเราหรือวันที่ของเรานั้นไม่เป็นปัจจุบันนะครับ ตอนนี้ปัจจุบันของผมก็คือ วันที่ 19 เดือน 11 2014 นะครับ แต่ ตรงนี้ไม่เป็นปัจจุบันนะครับ เราทำการตั้งค่าใหม่โดยการคลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วเราคลิกต่อ Change Date and Time Setting นะครับ เลือก Change Date and Time นะครับผม เราก็กดเลือกตั้งค่านะครับ ในปัจจุบันนี้ก็ 2557 เดือนพฤศจิกายนนะครับผม วันนี้วันที่ 19 และตอนนี้ก็ 16:11 น.เราก็สามารถคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ เรากดโอเคนะครับผม แล้วลองมาเข้ากันดูนะครับผมว่าอินเทอร์เน็ตจะใช้ได้หรือยัง เรียบร้อยครับผม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ